อื้อ
จ้ะ
สิบ่ได้ล่ำใส่บ่ แต่ละจูมนี่สุดยอดพุ่นละ
ดอกใหญ่ดอกงาม เออ ด้านนี้เองที่เฮาเห็น ตรง
โบ๊ะ
อืม
ฮึบเออ
อุ้ย ขา
อีหลี อู้
กำลังงามเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอกันในมือค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮากับเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
ครับผม ครับผม
จ้าพาพี่พาน้องย่างป่าคือเก่าค่ะหาเห็ดมารับชมคลิปม่วนๆนำกันเนาะค่ะก่อนสิเขาไปรับชมคลิปเนาะค่ะสาวจิ๋มก็มี
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จุราเซรั่มเนาะ
ครับผม
จ้าเป็น ครีมหน้าขาวหน้าใสค่ะเฮ็ดให้ผิวหน้าเฮาชุ่มชื้นเนาะลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าของเฮาค่ะสาวจิ๋มก็ใส่มาตลอดค่ะใส่มาหลายปีแล้วเนาะ
แม่นครับผม
จุฬาเซรั่มค่ะพี่น้องตอบโจทย์ทุกสภาพผิวเนาะจ้าท่านใดสนใจก็ทักแชททักไลน์มาเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม
จ้า
ตอนนี้แชทเขาก็ใส่ได้แล้วเนาะกลับมาแล้วครับผม
จ้ากลับมาแล้วค่ะ
พี่น้องทางเพจสามารถชมคลิปทางเพจได้
จ้าสนใจกะ
ถ้าสนใจเซรั่มก็
พิมพ์คำว่าสนใจอยู่ใต้คลิปค่ะเดี๋ยวสจิมสิไปตอบเองเนาะ
ครับผม ครับผม
จ้าไปทักทายพี่น้องเองค่ะนี่ค่ะจุราเซรั่มฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะไป
ครับผมไปหลังจากนี้เขาก็
ไปรับชมคลิปกันค่ะม่วนๆค่ะ
เขา แมนครับผม เข้าไปเฮ็ดน้ำกันนะครับมื้อนี้
แล้วพี่น้องเห็ดไข่เนาะ
ใคร ฝนบ่ตกใส่เนาะ
แม่นค่ะ ดอกเป็นยังแข็งยังงามดีเนาะ
แม่น ตะไคร่บาน อิหยังเจาะเขาเนี่ยกระบอกอือบ่
แม่งกินนูนหน่อยบ่
ไปดูหน่อย
เห็ดอะไรดอกงามๆเลยค่ะ อืมดอกงามค่ะ
บ่ถึกฝนงามเฮ็ด มารอบนั้นถึกฝนเนาะ
นี่จุ่มนึง
จุ่มเห็ดตะไคร้
ไข่เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งงามคัก อืม เห็ดนาเลเนาะค่ะ อืมเน่าแล้วเนาะเท่าเลย คือเราเอาดอกนุ่มๆเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ
จุ่มเห็ด้ไข่เลย
ยพี่น้อง
คือบอกไง
กำลังดันดินขึ้นเนาะ
นี่ไงครับ
ไข่
งานดีๆงานดีๆ
โอ้
เยอะปาด
ปาด
<laughs> ใหญ่แฮง
ปวดเนาะขาเนียนตึบเลย อู้เห็ดตะไคร้เด้อค่ะนี่พี่น้องจุ่มพื้น ปาติทุ
จุ่ม
ไข่ขาวเด้อค่ะพี่น้อง อู้ บวกเจาะเพิ่นเบิ่ง
เขาเคยหาดินี่นี่ก็เลย ที่บ่ไปไหมนี่นี่
โอ้ยค่ะ พี่น้อง
โอ้ ไข่ใหญ่
ตะไคร้ตะไคร้เดี๋ยวนึง
ไข่ใหญ่อีกแล้วพี่น้องพี่
นี่ไขขาเพิ่น
ขาไม่ใช่ขา อู้ ขาไหม
ปูดผู้ขาเห็ด
พี่ จุ่มกำลังจุ่มเนาะ มันขึ้นจากดินได้นี่ โอ้สอง
ว้าวสอง อื้อหือ ขาเหม็นปึ๊กเลย
โอ้พี่เด้พี่
โอ้ยจุ่มก็มี
จุ่มก็มีเก็บพี่ดอกบาน มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ป่าจะขอเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานหาอยู่หากินเด้อ
โอ้ยบ่ได้แต่
หาเห็ดไก่ได้เห็ด หาเงินไก่ได้เงิน
หาทองกันได้ทอง
ทางไปใส่ก็ให้ปลอดภัยเออ เรียกว่าต้องถือก็ได้ดอกยาก หาแต่หา
บ่ถือตัวบ่ซื้อเนาะ
หาแต่หาเห็ดให้ได้มันมัน สนิทก็พอใจแล้วทางหลังข้างหลัง เห็นไปก็เห็นอยู่
โอ้ขอดานเพิ่นได้ โอ้ ดานเฮ็ดไข่เนาะค่ะ บ่ได้ปะ ป๊าด
ป๊าด
ยังยาวขนาด โอ้ พี่น้อง ไข่เนาะ ของน้ำหลองน้ำ
ไข่เห็ดไข่
โอ้ดูกันได้ ดูกันได้
จุ่มก็มีบานก็มีฮะ
ของในหลองน้ำเลย
กระพลอยสกอ ขาวโพลนเลย ข้างบนพี่
ตามมาอีพอตามมา
นี่ดิ
โอ้ยขันเพิ่นบ้านนี่เคยน้อยบ่เนาะบัดนี้
บานน้อยเนี่ย
เพิ่นออกน้ำหลองน้ำ ดินเพิ่นซุ่มเนาะ
อืม
เรียกแต่ตะไคร้เลยเด้อจ้ะ
ดูดู
ด่านนี้เขาเคยมาเก็บเนาะ
อืม
เลยย่างมาเบิ่งใหม่ค่ะพี่น้อง นี่อีหลีนี่เด้นี่ จุ่มไหม
ลายตัวนี้
จุ่มงาม
อันนี้เอาเลยเอารถ
เอาได้เนาะ
เอาเลย อันนี้นี่
นี่เด้ บ้าน
บานงามเนาะ บานจะบานงาม โอ้
บ้านเวอร์เลยพี่น้อง
อะไรเนี่ย งามเนาะ
เห็นทับกันทอง
ดอกกันเนาะ
ไหไห ขาใหญ่หลายงัดบ่ขึ้น <laughs> โอ้
เฮ้ย ขึ้นยังลงแล้วก็เศร้าหับหับ
เฮ้ย ป้า ขี้เกียจขี้กุก็มาเด้อพี่น้อง
สัตว์เลยขาดเรือมาแล้ว อุ้ยงาม งามอีกแล้ว
หักคักงามแน่ เพิ่นบ่ถือฝนเพิ่นจะเป็นเพิ่น
พี่น้องได้ยินเสียงมัน หายใจบ่พี่น้อง
กันขึ้นเขา
ห้อยนกยุงเพิ่นนอนเล่นพี่น้องครับ นี่เนี่ย เล่น เล่นไปไม่ไหมอยู่ คนของเพิ่น โอ้ย ป่านี่มีนกยุงด้วยครับนี่ เพิ่นนอนเล่น ไปทางใดละบุญ อู้จุ่มเห็ดไข่อีกแล้ว
จุ่มงามๆเลยค่ะ
จุ่มงามเนาะ
แม่นบ่โอ้บ่แม่น
บ่แม่น
เอาไปจุ่ม
โอ้ยมันเข้าหักขาไป เออ แม่นเขาย่างเลย
เฮ็ดหยัง
ตะไคร่
อยู่ข้างโพนหน่อยเนาะค่ะ ตาอุ่นตรงนี้มา เออ
มื้อนี้แดดดีครับพี่น้อง
แดดร้อนเนาะ
แดดร้อนคนกับยางออก ยางออก ไข่ โอ้
งามเลย
ขาว แดดก็ร้อนคนกับยางออก โอ้ขาวจุนพูน แต่เห็ดบานมันงามเนาะ เพิ่นบ่ถือฝนงาม
อืม คือกำลังบ้านมาสั่ง
เพิ่นบ่ถือฝน เออขา
สะอ่อน อีกแล้วเนาะ
จะงาม มีบ่ มีดอกเดียว งามสองดอก
ป๊าด
สวยงามมาก
ปี๊บ งามคัก
งามนี้ งามเตะงามว่า
ขาครับ
งามอีหลีอีหลอ
อือ
ขายาวเนาะ
มีอีกนะ
นี่ดอกหนึ่งทีเดียว ยืนเพ้อเลย
กลางเปลี่ยนเลยเนาะ
โอเคเลย
เนี่ยไฟกันได้เห็นแบบนี้
ใครอยู่นกยุงเขาบ่ค่อยกินคือเห็ดละโงก
ที่ละงงจิกหัวจน
แต่แปลกเห็ดละโงกเนี่ย
หลอน เพิ่นหอม
เขาสิจิกแต่ดอกตุ้มๆเด้
เพิ่นหอม
แต่ดอกบานเขาบ่สนใจได้ป่ะท่าน
ไป
เมืองดอกนี้มั้ย
ปาด
บังต้นไม้อยู่
ในบ้านเผลอ
ขาบักใหญ่
อือหือ
ฮึบเออ
อือ
ใหญ่เกินเบอร์ว่า
ใหญ่คักเนาะ
นี่ครับนี่นี่ โอ้
พี่น้อง ตะไคร้
งามตัวนี่ไหมแต่บานเนาะ
สองดอกงามเลย กำลังบานเนาะ
บานแต่ว่าบานงาม
อือหือ
สวยกว่ามีอยู่บานอยู่แล้ว ตอนนี้อยู่อีสานกำลังเก็บเห็ดปวกด้วยตอนนี้
สวยงามค่ะ อุ้ย
ตัวใหญ่ โบ๊ะ
งามคักเนาะ
งามครับ ตะไคร้ตูม ตูมตูม ถึงเหนือเพื่อนดอกจี้จีเนาะ ดอกบาน ก็ตัด เฟซใส่แต่เสียงดังปิ้งปิ้งดีเว้ย
เพจเขาได้เลยเด้อพี่น้องดีใจหลาย
เพจเข้าได้แล้วพี่น้องทั้งเพจ ชมคลิปได้เด้อครับ
หันโอ้ยเนาะ
อุกอ่างครับ
เพจเขาบ่ได้
จุ่มเลย มีมือดีเฮ็ดให้มีเซียนเฮ็ดให้เด้ มีอาจารย์ดีเนาะ ดอยนี้เห็ดตะไคร้เป็นหลายเนาะ ออกหลาย
บ้านเพอเวอร์พีวีอยู่ ไหน โอ้ อืม อืม ขาอยู่ลึก
อู้ดีๆจุ่ม งามๆจ้ะอู้ดอกบานกันนี่
อุ้ย
พี่ครับ
กำลังบางงามเลยดอกนี้ เมื่อก่อนก็มาด้านนี้ดิเนาะ
เนี่ย
ไม่แต่ดอกใหญ่ๆ เมื่อวาน บ่ได้มา
กำลังบาน งามงามอย่างที่พลาด
ให้ขา ต้องเอามีดงัดซอยเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ฉัน งัดบ่ขึ้น
นี่
ขาหัก เต็มตาแล้ว
ปวกปวกขาว
แมงเทอันนี้เพิ่นจนอันนี้เนาะ
โอเคเป็น
แมงกินโน่นหน่อย อุ้ยดอกใหญ่ค่ะ ท้า
ดอกนี้
สามดอกพอปนเลยตัวนี้
สามดอก ได้จุ่มหนึ่งเลยนะแค่นี้ ที่เห็ดกระเป๋
บ่แม่น อืม อืม
อืม
เออ
ทีนี้แล้วเห็ดปวกเนาะ ไปป่น
สามดอกพอปนยังวะดอกใหญ่แห้ง
นี่ ตะไคร้ ดอกบานแต่มีแต่งามมันนี่
เพิ่นบ่ถือฝน โอ้ย งามหลาย ด่านนี้เองที่เฮาเห็นเพิ่นเน่าหลายๆจุ่มใหญ่ๆ
แม่นตะจูมใหญ่ๆตะดอยใหญ่
เอาก็เป็นจังซี่
ก็คือผิดรูผิดล่าง
ฮะ ปาดขา ปาดพี่น้อง หัวด่านเพิ่นอีกแล้ว
จุ่มไข่
ด่านเฮ็ดไข่ ไปไปเลยยาวๆเลย
สังเกตด้านไหนเห็ดไข่ออกดีๆมีสิมีต้นผักหวานด้วย ต้นผักหวานก็มี มันกำลังพอดีเลย
ด่านนี้มีแต่จุ่มเลย โอ้โห
ขา ขาเป็นขา
ขี้เกียจมาอีกแล้วพี่น้อง
นี่นี่ตั้งล่าง
ไอ้
ว่านี่ อีบงาม งามสวยงาม
วันนี้แฟด แม่นบ่อุบ่แม่น
โอ้โห
ตาลาย โอ้ย อื้อหือ ดอกหนึ่ง เอ้ยขาเนาะ งามแฮง ปุ๊บบ่ได้เลย
บ่ได้ เดี๋ยว พี่โอ้โห
แสดงว่าด่านนี้บ่มีคนเข้า
มือคนเขา
ก็เหลือหลายดอกเนาะ
เดี๋ยวโคเลย ไม่รับ
หมายลับ แม่นบ่หมายลับ
ไม่รับ ไม่รับเก่งกลางบางอยู่ไหม
แปลนดีแท้
เข้ามาบ่หอดสิมันไกล ขุนลางคือเธอเลยอยู่อู้ขุด ข้างหน้าขุนข้าวลากอยู่ขุน ถ่ายก็คนมาวานไว้อีก
ไหนป๊าด
พูนมองไม่ล่มพุ่น ตัวนี้ก็พูน้
อู
อุ้ยเห็ดไม่พี่น้องเลย
อู้ด่านเดียว มีตาใส่ท้องเห็ด
นี่จะน้อยเขาแยกดอกดอกจุ่มใส่ถุง เดี๋ยวจะน้อยจะแยกดอกจุ่มนี่นี่ข้างหลัง
จุ้จุ้
พี่ดูอะไรเอาตัวนี้ก่อน
ไหนไหนไหน งงแล้วพี่น้อง
งงแล้วงงแล้ว จะน้อยแยกดอกจุ่มใส่ถุง
ขา
เฮ้ยข้างล่าง ปิดจะได้ปะเลอะปะตืออย่างนี้
แม่นบ่น่ะ
ไหน
แม่นบ่
โอ้ แม่นอยู่วะใช่เบิ่ง
ไหน
แม่นอยู่จะเป็นจะไดบุ เอาบ่ได้ดอก
โอ้เพิ่นบ่ได้แตก
ตัว
ว่า
คุยสิ
โอ้
มองนี้ไหม ปาด สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ดวงนี้เอาบ่ได้
บ่ได้บ่เอาเอาตัวพี่ก่อนมา
อืมดวงนี้แตก
เอาพี่ก่อน เอานี้
ดอกกำลังงามกำลังพอดีเลย
อืม นี่ ว่าเหยียบมาข้างหลังแม่นบ่
อ๋อ
จุ่มหน่อย
อืมพอด่านใหญ่ละคุ้มเลยเนาะ ด่านเดียว
ดอกงามเราเคยที่เขา ได้ตะเลิดนี่นี่หน่อยอันนี้ อะไร ที่นี่ก็ จะหน่อยจัดเห็ดจะหน่อยกัน จัดดอกจูมใส่ถุง ด่านเดียวๆนี่พี่น้อง
ลงตาแล้ว ทันเบิดเด้อจ้ะ ดอกจูมใส่ถุงเนาะ
เพื่อเพิ่นสิบ่แตก
ดอกบานใส่กระตาค่ะ
บ่ใบไม้ห้องบ่
เพราะว่าเพิ่นหล่นล่ะ บ่ดอกตูมบ่เป็นหยังดอกคันดอกบานของ
ซะเพิ่นสิแตก ขามาใบเดียวเบิ่งเนาะขาแม่
ขาเห็ด บ่คิดว่าเฮาสิพ้อหลายปานนี้
เห็นเห็ดเพิ่นถอยเขาก็เลยเอาตะกร้ามาใบเดียว
แม่นค่ะ
แต่พี่น้องว่าคือบ่เตรียมพร้อมเนี่ยบางครั้งมันก็ บางครั้งเนาะพี่น้อง คนที่ถ่าย ถ่ายคลิปนะ <laughs> ใส่สิเป้น้ำใส่สิหยังเป็นหยังนี่
หลายอย่าง
เออหลายอย่างการที่ถืออีกอย่างหนึงมันก็เออ
ถือกล่องถือหยังอีก
มันต้องถือกล้องถือหยังนำพี่น้องเฮ็ดปวก
ป๊าดเบิ่งนี่
เพราะว่าเราบ่ได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะ เบิ่งจุ่มเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวยังเลี้ยงใหม่ เห็ดตะไคร้บานนี่เราจะไปลวกก่อนเด้อพี่น้องอย่าค่อยล้าง คันซั่นแตกเบิด ถ้าเราบ่ลวกก่อน เฮ็ดไปอีก เพราะเราต้องย่างต้องเห็นอีกเห็ด จะได้ก็เห็นแน่นอนเห็ดนี่ เก็บเอาเลย พูดนะจุ่ม บ่เก็บออกก่อน
พอแล้ว จกออกดูหลายอย่างคือแตก
ดอกนี้
ป๊าด
เก็บเรียบร้อยอือ
เห็นดอกได้ก็ปาดปาดปาดพี่น้อง
งามดิ
ดอกใหญ่ดอกงาม เออ
เบิ่ง เบิ่งแล้วกดไลค์ให้เด้อพี่น้อง
งามคักงามนี่
พี่นี่จุ่มหนึ่งเนี่ยก็เห็นพี่ พี่ จุ่มที่ลุ่มๆเห็นเออเลยอยู่
ตามใหญ่
โอ้ด้านนี้เห็ดลายครับเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆนำนะ ดอกใหญ่จุ่มใหญ่ครับ
เรียกว่ามื้ออื่นเพิ่น บ่เบิดดอก
มาผีบ่ของมือ เฮ็ด
โอ้ โหเฮ็ด
แต่ละดอกส่งเข้าประกวดได้เลย
โหอีเม
ขาพี่น้องเขาละ อือ เฮ็ดจังหวัดละปูนคือคัก ไป เป็นเห็ดจุ่มเลยนะอยู่เถิง ดี
ขาใหญ่ค่ะ
อืม แต่ละจูมนี่สุดยอดละ
ป๊าดพี่น้อง
เจอแล้วด้านพี่น้อง
หมดอีกด้านแล้วค่ะบ่มีสำนีเด้อจ้ะ
บ่ได้ สิบ่ได้ล่ำใส่บ่
ขึ้นไปอีก
โทรศัพท์เขาตะกี้เลยว่างกัน
สำนีผัดกะเพรา แหนบจุ่มเลย โอ้ย
เบิดฟ้า
หาดอกหกดอก
ปากลาก จะมาเกิดค่ะเกิดเนี่ยทีนี้
นี่ว่า อันด้านเพิ่น ด้านใหญ่เพิ่นแบบนี้แหละใส่ถุงเลย
สายเขา
ปาด
อืมเห็ดนี่
ตะไคร่ขาวเลย
ปวดโพร
ใส่เหลี่ยมเลย
ว่าที่ว่าได้ดอกบานใส่ถุงก็ได้ใส่ให้ก่อนละบาน
กระตาติ่ม
ตาเต็ม
แต่ดอกเพิ่นแข็งอยู่ค่ะนี่เนาะ
โอเค ลายขากลายนี่พี่น้อง ใช่
ขอให้ทำเป็นด่าน ด่านใหญ่เลยเนาะ
อืม
อืม ดอกงามๆเลยนี่
แม่น บ่ถือฝนเห็ดงามครับ
บ่มีดอกเถาเลย ทางหน้าต้องพูดงาก็เลย
ดู
กระตาจ้องไว้เลย
ตาจงไว้ยานนกมากิน ยานนกยูงมากินกิน พูดโอ้ย
เบิ่ง เบิ่งพี่
เก็บเลย กิน โอ้ บ่ได้คาดว่าสิได้เฮ็ดหลายปานนี้เด้มื้อนี้ อีหลีเด้บ่ได้คาดว่าสิได้เฮ็ดหลายปานนี้เด้ โอ้เฮ็ดนะ
ด่านเดียวเป็นกระตาเลยค่ะ เนาะ
อืม ต้นกระแต
มา
ต้นกระแต
อืม ด่านใหญ่ ปูนจูมดัง ด่านเดียวคุ้มเลย ด่านเดียวคุ้ม
พี่น้องกำลังไปจุ่ม กำลังไปจุ่มไปจี
จูมเป็นจี กำลังงามเลยเนาะสมัยเนาะ
จุ่มใหญ่ๆ
นี่จุ่มนึง หาเขียวลืมเนาะ ใส่ถุงแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราออกป่าเด้อครับผมกลับบ้านกันมื้อนี้มื้อนี้ เฮ็ดก็ถือว่าหมานเด้อครับแต่ว่าแดดแดดพี่น้องแดดคักแดดเนี่ยฮ้อนคัก แดดจนว่าไอ้ ยางย่อยโยดๆเลยยาง <laughs> เหงื่อย่อยโยดๆเดี๋ยวไปชมผลงานกันนะครับผมว่าหมานส่ำใดมื้อนี้ผลงานเฮาพี่น้อง มาคักหมาแหน่จนได้ใส่ถุงเด้อครับมื้อนี้เบิ่งเฮ็ดตะไคร้ พุ่นนะ
ใส่ถุงดอกตูมส่วนส่วนหลายดอกตูมสิอยู่ในนี้เนาะค่ะ
แม่น แม่นครับ
เห็นดอกบานอยู่ทึ่งๆเพราะว่าเฮาหามาเห็นดอกบานเฮาก็ใส่ถุงเนาะเพราะว่ากระตาเพิ่นหล่นละค่ะพี่น้อง
แม่นก็เก็บเอา
ไปเฮาสิกลับละเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับผม
ได้เวลากลับละค่ะพี่น้องก็สิกลับเฮากะฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะ
ครับผม
จุฬาเซรั่มค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะครีมหน้าขาวหน้าใสเนาะค่ะ สนใจกะคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
หรือว่าทักไลน์มาค่ะพี่น้องนี่ ครีมหน้าขาวหน้าใสลดฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะบนใบหน้า
ครับผมจุฬาเซรั่มเนาะ
จ้ะ จุฬาเซรั่มจ้ะ ไป พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ
ครับผม
คลิปนี้สาวจิ๋มกะขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เฮาครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะเป็นกำลังใจให้เสมอมาเนาะ
ครับผม
พี่น้องกะคอมเมนต์มาหลายหลายจ้ะมาทักทายกันเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สาวจิ๋มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ